วัยรุ่นไปตลาดมากครับ ซื้อ ลูกชิ้นไม้สามทหารเสือ นางลงเนี่ยกับนมเย็นนางลงก่อนกาแฟนางลงก่อนนางลงก่อนนาง ก่อนเอาบักนี่นางก่อนเอาก่อน นางลงก่อนนางลงก่อนนางลงก่อน ผู้ใดบ่นางไม่ได้กินเอากาแฟก่อนเบิ้งโคนเดี๋ยว เอาให้ผมนมเย็นก่อนไปเอา ญาติกันเว้ย นี่ล่ะนี่ล่ะครับนี่ นี่หน่อยแบ่งให้กาแฟก่อนเดี๋ยวโคนเดี๋ยว เอาโคนเนาะ ซื้อมาของฝากให้เขากิน เดี๋ยวกินแล้วสิกินของหวานพร้อมนี่ของหวานนี่ นี่ของหวาน ผู้ใดสิกินสิลองแกงเบิ่งว่ามันสิกินบ่ เอาคนย่านน้องยังไงโอ้ย กินแต่ผู้เดียวเนาะคนบ่ดีว่าเนาะเอา กาแฟกินน้ำเนี่ยปากหน่อยๆปุ่นนางงามโอ้เดี๋ยว ให้น้องกินแน่ <laughs> มุงน้ำเย็นด้วยหวาน จ้องไหนนี่ละ กินเวลากินให้กาแฟกินเนี่ยกาแฟพระท่านกินอยู่ น้องสาวหลาผู้เดียวนี่ ให้นางกินอินด้วยอยู่นี่เป็นแสวันสาวเพิ่นน่ะ ให้น้องกินก่อน กาแฟนะ โอ้นางงามเด้กาแฟสิได้กินได้กินแล้ว เดี๋ยวบุรีโทรมาเอากาแฟโอ้ให้คนกับกาแฟกันเอาคนเนาะ เอา กินก่อนก็ได้ กินแล้วสู่ของหวานก็กิน กินบะเขียบนี่นี่ล่ะ เอาน้องเย็นดิไปสายกินของหวานก่อนลูกเอาล้างปากล้างปากเอาหามันนี่น้องอยู่ เอากาแฟก็ได้เอา กาแฟกินของหวานลูก กินง่ายเว้ยลูก นี่หลายกินของหวานก็เป็น กาแฟกินบะเขียบพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์มาบ้าน <laughs> หวานบ่ลูก ใครอยู่ตัวพ่ออยู่ว่าเด้เนาะ เอาในออกน้ำเน่ไหลล่ะ ง่ายตุ่มหอนในเลยตี เดี๋ยวคอยแกะในออกก่อน ยิงสิละ กินแต่ขนมเลยมันว่าฟันหลอ เนาะ กินมะเขียบน้ำนี่ล่ะ แต่ว่าบ่เป็นธรรมดาเด้กาแฟนี่ต้องสิพยายามกินคันมะเขียบหนังนี่กินดีก็ถือว่าไข่อยู่ก็พอกินอยู่แต่ว่าคันมันมะเขียบแบบบ่แม่นมะเขียบหนังนี่เพิ่นสิบ่ใครมัก หัวสูงเดี๋ยวนี้ มากินผลไม้ เอาอีหล่ะเอาป้อนน้ำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย กินของหวาน มากินกันเร็วเร็วเร็ว เอาคนเอาน้ำเย็นมา กินกินกิน กินของหวานลูก แซ่บบ่ หวานดีนี่แหละมันจังบ่ มันเป็นประโยชน์ได้หลายกินบักเขียบกิน บักเขียบสุกนี่ มาแล้วโว้ยพ่อก็ลืมเบิ่งตัว โอ้ยกินหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่ๆเป่งๆผู้เดียวมันสิได้กินข้าวได้บ่ล่ะ มาของหวานติ <laughs> โอ้ยใจห่อนไว้วัยรุ่นอยู่ไหม แต่ก่อนก็บ่ใครกินดอกโดนๆเห็นพ่อกิน เห็นวัยรุ่นนั่งกินอยู่ มาวนเฟียวนเฟียดมเฮาอยู่หั่นห่วยมันอยากกินบ่ว่าเอากินกินอีหลีพี่น้อง นี่แหละของหวานกาแฟหลังจากกินก็แล้วล้างปาก เอาในเรื่องพอๆกันอีกต่อไปครับว่าต่อไปมือใหม่สิพากาแฟไปหยังติดตามครับ